วันนี้มี 2 ดีลชื่อใหม่ที่เข้ามาใน list เป็นครั้งแรก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เป็นชื่อที่แฟนๆปีศาจแดงต้องตะโกนพร้อมกันว่า เอานะ และอัปเดตล่าสุดนะครับดีลของวิตอร์ เยคาเรสแล้วก็ไบรอัน เอ็มบูโมครับ2ดีลนี้ที่แฟนๆยูไนเต็ดติดตามกันมาอย่างยาวนานตอนนี้ สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง มาติดตามทั้งหมดกันได้ในคลิปวันนี้ครับ ฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับเหมือนเรานะครับพกข้าวมันไก่ติดตัวตลอดนะครับตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มจิ้มน้ำจิ้มด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้ง2แบบนะครับหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada ที่ BKY Official Store TikTok Shop ทางปลามือ Official นะครับแล้วก็เช่นกันทาง Gourmet Market Top Foodland Villa Market แล้วก็ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่นะครับยังไงฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับ Suzuki นะครับ Drive Your Dream ครับดีลล่าสุดจากทาง Suzuki นะครับเป็นดีลพิเศษเลย พบข้อเสนอดอกเบี้ย 0% นาน 60 เดือน หรือว่าขับฟรี 90 วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือว่า Suzuki Worry Free ประกัน 7 ปีครับ รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แล้วนะครับ วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับกับเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ครับยอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะครับหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SafeTech ครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อนะครับให้คุณได้สาดมั่นใจไปกับ KAÏ GROOMING นะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องขอบคุณแฟนช่องแฟนเพจที่ติดตามช่องติดตามเพจกันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนเราเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะนะครับเหมือนพูดคุยเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดกันในคลิปมาโดยตลอดแล้วก็เผอิญว่าผมไม่ได้ทำคลิป2วันเต็มๆเลยนะครับเพราะว่า ใช้เวลาตรงนี้นะครับขออนุญาตไปพักผ่อนนะครับก็ไปพักผ่อนกับเพื่อนๆนะครับที่ทะเลนะครับตอนนี้กลับมาประจำการเรียบร้อยผมขอบคุณทุกท่านที่แบบแวะเข้ามาทักว่าวันนี้ทำคลิปหรือเปล่าไม่มีคลิปลงเลยนะหายไปไหนอะไรแบบนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆที่ยังนึกถึงกันแล้วก็รอติดตามกันนะครับวันนี้ไปเริ่มต้นกันที่การแสดงความยินดีกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับที่คว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับหลังจากที่ชนะสเปนนะด้วยการดวลจุดโทษ 5-3 นะครับหลังจากที่เวลาปกติเนี่ยเสมอกันไป2-2นะครับซึ่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเป็นสมัยที่2นะครับหลังจากที่เคยได้มารอบนึงแล้วนะครับในปี 2019 ถือเป็นความสำเร็จปลอบใจกับทีมชาติกันแล้วกันนะครับหลังจากที่ผิดหวังกับสโมสรไปแล้วก็พลาดแชมป์ยูโรปาลีกไปนะครับในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ได้แชมป์เนชั่นส์ลีกไปได้สำเร็จสำหรับบรูโน่นะครับส่วนดิโอโก ดาโลครับหรือว่าโลน้องรักนะไม่ได้อยู่ในทีม ที่ได้ลงสนามนะครับในเกมเมื่อคืนนี้ผ่านมาเพราะว่ามีชื่อแต่ว่าไม่ได้ลงเล่นนะครับแต่ก็ได้ฉลองแชมป์ไปพร้อมกับเพื่อนๆร่วมทีมนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับพี่โดคริสเตียโนโรนัลโดนะครับตำนานของเราที่มีส่วนมากนะครับกับรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับเสมอกันไป 2-2 ในช่วงเวลาปกติเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ยินดีกับทีมชาติโปรตุเกสด้วยนะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับณเวลานี้นะครับมีรายงานเข้ามาจากฟาบริส ฮอว์กินส์ครับผู้สื่อข่าว tier 2นะครับจาก RMC Sport แต่ว่าฟาบริส ฮอว์กินส์ก็รายงาน พลาดบ้างนะครับแล้วก็เข้าบ้างนะผมใช้คำว่านักข่าวสายฝรั่งเศสเนี่ยยังไม่มีใครที่เข้าตาผมในลักษณะที่ว่ารายงานปัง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 หรือว่าคือผมยังไม่เจอเดวิดออนสตีนของสายนักข่าวฝรั่งเศสนะครับฉะนั้นก็อาจจะฟังหลายๆหูก็ได้แต่ก็ไว้หูนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าฟาบริส ฮอว์กินส์ก็เป็นผู้สื่อข่าวระดับสูงคนหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับแม่นทุกข่าวขนาดนั้นเขาบอกว่าแมนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจอีวานเอนดิก้านะครับกองหลังวัย 25 ปีของโรม่านะครับตอนนี้สัญญาของเอนดิก้ากับโรม่าเนี่ยเหลืออีก 3 ปีนะครับแล้วก็เขาคือตัวหลักของโรม่านะ ซีซั่นที่ผ่านมาเขาลงสนามให้กับโรม่าในลีกทุกเกมเลยนะครับแต่ทีนี้ผมสารภาพว่า ผมไม่ได้ดูฟอร์มของเอนดิก้ามากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรามายึดจากสถิตินะนี่คือกองหลังที่จ่ายบอลขึ้นหน้าได้ดีคนหนึ่งคือเป็นกองหลังที่ขึ้นบอลดีจ่ายบอลดีนะครับฉะนั้นตรงนี้ใครที่เป็นสายดูเซเรียอาแล้วก็ตามฟอร์มเอนดิก้าอยู่บ้างก็มา confirm ผมได้ นะครับซึ่งกองหลังที่จ่ายบอลขึ้นหน้าดีขึ้นเกมดีเนี่ยก็เป็นสเปคกองหลังในรูปแบบที่รูเบน อโมริมต้องการ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูจากสเปคแล้วนะครับเอนดิก้าเป็นกองหลังถนัดเท้าซ้ายซึ่งก็น่าจะเป็น list ที่ผมว่าอาจจะเล็งเผื่อๆไว้นะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยความฟิตไม่ได้หรือว่าลงสนามต่อเนื่องไม่ได้แล้วก็อาจจะมีการกลับมา หาดีลของเอนดิก้าในกรณีที่เอนดิก้ายังไม่ได้ย้ายทีมไปไหนนะครับถ้าสมมติว่าย้ายไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็จบกันไป มูลค่าของเอนดิก้าตามที่สื่อรายงานตอนนี้อยู่ที่ราวๆ34 ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับถามว่าเซนเตอร์แบ็กคือความสำคัญระดับแรกที่แมนเต็ดจะต้องเสริมไหมอย่างแน่นอนนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่า list ไว้ก่อนในอนาคตเกิดตลาดปี 2026 ต้องกลับมาหาตลาดเซนเตอร์อีกครั้งหนึ่งก็ลองดูว่าจะยังไงหรือไม่ถ้าตลาดนี้ดันขายนักเตะได้เยอะนะครับก็อาจจะวกมาหาเซนเตอร์แบ็กก็ได้นะครับเอนิก้าถามว่าจำเป็นไหมก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับคือจริงๆเอเดนเฮเวนก็พร้อมขึ้นมาในสเปคของกองหลังถนัดเท้าซ้ายที่ขึ้นบอลได้ดีนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเก็บไว้ก่อนนะครับสอบถามไว้ก่อนไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็คงยังไม่ได้จริงจังอะไรมากนักนะครับ ในเคสของวิกตอร์โอชิมเฮนก็มีความเคลื่อนไหวนะครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาถามว่าทำไมผมต้องมารายงานข่าววิกตอร์โอชิมเฮน ก็เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยโอซิมเฮนก็ยังมีข่าวโยงกับแมนเต็ดอยู่บ้างบางๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ย จากพื้นข่าวในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยโอซิมเฮนมีข่าวกับอัลฮิลาล ก็คืออัลฮิลาลที่ทราบกันนะครับเขามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะครับเขา เสนอไปให้ดีลของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาลาห์ก็ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลต่อ นะครับเอาเงินก้อนนั้นมานะครับเพื่อดีลของบรูโน่ เฟอร์นันเดสบรูโน่ก็ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอไปฉะนั้นเงินก้อนนี้นะครับก็จะนำไปสู่การไป ยื่นข้อเสนอดีลของวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับแต่ว่าทีนี้ล่าสุดเนี่ยจากรายงานของอัลเฟโด เพดูล่านี่เป็นผู้สื่อข่าว tier 3จากสปอร์ตอิตาเลียเป็นสายตรงของนาโปลีนะครับรายงานเข้ามาว่าโอซิมเฮนเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอจากอัลฮิลาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเนี่ยนาโปลีกับอัลฮิลาลเนี่ยบรรลุข้อตกลงกันได้เรียบร้อยนะครับด้วย ตัวเลขเนี่ยจะเป็นการผ่อนจ่าย3งวดนะครับตัวเลขรวมจะอยู่ที่ประมาณ75ล้านยูโรอยู่ที่ราวๆ63ล้านปอนด์ก็คือเป็นตัวเลขที่ ค่าฉีกเนี่ยแหละนะครับของทางโอซิมเฮน แต่ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องค่าเหนื่อยมากกว่านะครับ เขาบอกว่าตัวเลขค่าเหนื่อยที่อัลฮิลาลเสนอให้กับทางวิกตอร์โอซิมเฮนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ราวๆ 485,000 ปอนด์ ก็คือเกือบ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สูงมากนะครับเป็นตัวเลขที่ไม่หักภาษีแล้วก็ยังไม่รวมโบนัสด้วยนะครับคือหมายความว่าอาจจะได้โบนัสเพิ่มเติมด้วย คือถ้าคิดเป็นฤดูกาลเนี่ยโอซิมเฮนนะครับ จะได้รับข้อเสนออยู่ที่25ล้านปอนด์ต่อปีคือเยอะมากแต่สุดท้ายโอซิมเฮนปฏิเสธข้อเสนอ ของอัลฮิลาลไปแล้ว นะครับทีนี้ฟาบริโซ โรมาโน่ก็มารายงานเพิ่มเติมครับว่ากาลาซารายนะครับยังคงยืนกรานที่จะพยายามคว้าตัวโอซิมเฮนให้ได้แบบดีลถาวรเพราะว่าตอนนี้กาลาซารายเนี่ยถือดีลยืมตัวอยู่นะครับจากนาโปลี นะครับคือผมก็ต้องบอกอีกครั้งว่าพอโอซิมเฮนยังไม่ได้สังกัดใหม่ก็เลยจะยังมีข่าวโยงกับแมนยูไนเต็ดอยู่บ้างนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมก็เอามารายงานให้ทุกท่านทราบเฉยๆเพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่า แมนยูไนเต็ดคงไม่สามารถที่จะไปจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลระดับ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับโอซิมเฮนได้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายก็ แค่ต้องมารอดูนะครับว่าเจ้าตัวจะย้ายไปไหนแต่ว่าสถานการณ์ในเวลานี้ก็น่าจะเป็นทีมใดทีมหนึ่งในยุโรปนะครับประมาณนี้นะครับ มาดู2ดีลที่แฟนๆแมนยูไนเต็ดลุ้นหนักกันมาหลายวันดีกว่าเริ่มที่ดีลของวิกตอร์ โยเคเรสนะครับซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยฟาบริโซ โรมาโน่ก็ยังยืนยันตรงนี้นะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังคงหารือกันภายในคือยังคงมีความต้องการที่จะเดินดีลนี้อยู่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับแมนยูไนเต็ดก็คือเรื่องเงิน ที่ มันไม่ได้ไป UCL อะครับมันก็จะไม่ได้มีงบประมาณมากขนาดนั้นในการไปเดินดีล โยเคเรสแบบ ไม่ต้องขายออกเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าดีลมาตุสคุนยาปิดไปแล้วนะครับแล้วสโมสรกันเงินไว้สำหรับดีลของไบรอันเอมบูโมไว้แล้วซึ่งเป็นดีลที่2มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูงแหละนะครับซึ่งข่าวต่อไปเดี๋ยวจะมาพูดถึงเอมบูโมอยู่แล้วทีเนี้ยเงินที่จะมากขึ้นจากเดิมเนี่ยมันก็จะต้องได้จากการได้ไป UCL ใช่ไหมครับซึ่งสุดท้ายแมนยูไนเต็ดไม่ได้ไป นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็ ต้องมีการหาเงินเพิ่ม แต่มันยังเป็นปัญหาในเรื่องของ finance หรือเรื่องการเงินอยู่นะครับ ฉะนั้นอย่างไรก็ตามในเชิงเทคนิคเนี่ยแมนยูไนเต็ดยังคงอยู่ในดีลของเยเคเรสและเอเย่นของเยเคเรสจะแจ้งทุกความเคลื่อนไหวของเยเคเรสให้กับแมนยูไนเต็ดถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นจุดยืนเดิมครับ จุดสำคัญในดีลของเยเคเรสยังคงอยู่ที่การปิดดีลขาออกหรือว่าขายนักเตะออกให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นกานาโชไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม 3 ใบเถานะครับแรชฟอร์ดแอนโทนีซานโชนะครับหรือว่านักเตะใครก็ตามที่จะเป็นดีลออก จะนำมาซึ่งดีลของวิกตอร์โยเคเรส ส่วนดีลของเบรนเอมบูโมครับก็เป็นธรรมชาติของการเดินดีลนะครับใน stage ของการต่อรองราคาอยู่แล้วนะครับซึ่งเวลาเนี้ยที่คุณจะเห็นว่าข่าวเงียบทำไมเงียบจังเลยเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงที่ทั้งสองฝั่งกำลังต่อรองราคากันไม่ให้อีกฝากเนี่ยเสียเหลี่ยมนะซึ่งอาจจะมีการตกลงในเรื่องของราคารวมโครงสร้างดีล add-on หรือว่าเงื่อนไขต่างๆ ในเชิงรายละเอียดที่มันจะต้องคุยกันนะครับก่อนที่จะเซ็นเอกสารกันปิดดีลอะไรกันเนี่ยนะครับ แต่คิดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับบางท่านก็ถามมาว่าที่สเปอร์สนใจเนี่ยเพราะมีข่าวสเปอร์สนใจใช่ไหมครับฝั่งแมนแต่จะต้องเป็นกังวลไหมพวกเราจะโดนสเปอร์ปาดหรือเปล่าคืออย่างนี้ครับณเวลานี้นะครับถ้าอ้างอิงข่าวจากเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic เนี่ยนะครับสเปอร์คือทีมที่สนใจ อยู่นานแล้วนะครับสำหรับไบรอันเอมบูโมคือให้ความสนใจเอมโมตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่าเอมบูโมไม่ได้เลือกสเปอร์ นะครับที่สำคัญเนี่ยสื่อที่รายงานว่าสเปอร์สนใจคือ Daily Mirror นะครับซึ่งเป็นสื่อ tier ล่างนะครับฉะนั้นณเวลานี้ยังไม่ต้องซีเรียสมากนะครับก็เป็นอันว่าสถานะของตอนนี้ก็คือมาเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ดกำลังอยู่ในช่วงของการต่อรองรายละเอียดของดีลอยู่นะครับซึ่งถ้ามาอยู่ใน stage เนี้ยถ้าสมมติว่ามันตกลงกันเรียบร้อยก็คือ here we go done deal ปิดดีลกันไปก็รอกันนิดนึงนะครับคิดว่าน่าจะอยู่ในขั้นตอนของดีลที่มันระดับสูงแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับแต่โอกาสดีลล่มทุกดีลมันมีอยู่แล้วครับมันมีโอกาสที่จะ ล่มอยู่แล้วในทุกๆดีลในตลาดซื้อขายแต่ณตอนนี้มันยังไม่มีสัญญาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ เอาละ ข่าวที่พีคที่สุดจากเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเป็นรายงานของโลวิกทานซี่ผู้สื่อข่าวจากเลกิป ซึ่งทานซี่ก็เป็นผู้สื่อข่าวที่ถูกจัดไว้เป็น tier 2นะครับ แต่ว่าก็ยังรายงานข่าวพลาดอยู่บ้าง นะผมตัวอย่างข่าวที่พลาดนะครับหรือว่า ดูเป็นจริงยากคือซีซั่นก่อนผมจำได้ผมทำข่าวทุกวันมีอยู่ครั้งหนึ่งโลอิกทานซี่เคยรายงานตอนที่ยังไม่ได้ปลดเทนฮากก็บอกว่าซีดานเนี่ยนะครับกำลังจับตาสถานการณ์ตำแหน่งกุนซือของแมนยูไนเต็ดอยู่ซึ่งโดยรวมเราก็พอจะทราบว่าคือซีดานไม่ได้ให้ความสนใจนะครับกับการมาทำงานที่อังกฤษเท่าไหร่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมว่า ซีดานก็ไม่ได้มาคุมแมนยูไนเต็ดแม้ว่าซีดานจะเป็นชื่อที่เป็นแฟนปีศาจแดงอยากให้มาคุมหลายปีแล้วก็ตามผมเข้าใจนะครับแต่ว่าในเชิงของความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใกล้เคียงขนาดนั้นแล้วมันก็มีหลายข่าวที่แทนซี่รายงานแบบ วืดๆไปบ้างนะครับแต่แทนซี่ก็ถือเป็นนักข่าวมีชื่อคนหนึ่งของฟากฝรั่งเศสนะ ซึ่งแทนซี่รายงานเข้ามานะครับเกี่ยวกับกรณีของจารุจิดอนนารุม่า นายทวารแชมป์ยุโรปของปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งณตอนนี้ผมต้องบอกว่าดอนนารุม่าคือผู้รักษาประตู เบอร์ต้นๆของโลกถ้าสมมติมีบางท่านบอกว่าตอนนี้ผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลกคือจารุจิดอนนารุม่าผมก็ไม่เถียงนะครับตอนนี้ดอนนารุม่าเหลือสัญญากับเปแอสเชอีกแค่ปีเดียวครับแล้วก็มีการเจรจาสัญญาใหม่ มาหลายเดือนแล้วระหว่างเปแอสเชกับดอนนารุม่าแต่ก็ไม่คืบหน้านะครับเพราะว่าดอนนารุม่าเนี่ยยังไม่ได้โอเคกับสัญญาที่เปแอสเชเสนอมาให้นะครับคือตัวเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะมีการหารือกับทีมงานอีกไม่กี่วันข้างหน้าตอนนี้ยังเร็วเกินไปเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแต่เขามีความสุขดีในปารีสนะครับ ปารีสคือตัวเลือกแรกครับแล้วเขาก็รู้สึกโอเคที่นี่นะครับแฟนๆรักเขาแล้วก็ตัวเขายังอยากมีอนาคตระยะยาวที่ปาร์คเดอแปรงซ์นี่คือคำพูดของดอนนารุม่านะครับแต่ทีนี้มันมีปัญหาแหละครับที่มันต่อสัญญาไม่ได้เพราะว่าหลุยส์คัมโปซึ่งเป็นผอ.นะครับเขาต้องการจะลดฐานค่าเหนื่อยลงแล้วก็ปรับภาพรวมในเรื่องของรายจ่ายนั่นก็เลยทำให้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการต่อสัญญานักเตะที่ยังเคลียร์ไม่จบนะครับซึ่งดอนนารุม่าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย โอเคตามที่ข่าวรายงานก็คือมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราแล้วก็มีแมนซิตี้ที่ให้ความสนใจซึ่งแทนซี่บอกว่า2ทีมนี้อาจจะเป็นตัวเลือกถ้าสมมติว่าดอนนารุม่าต้องการย้ายไปที่อังกฤษนะครับฉะนั้นนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเคสของดอนนารุม่า ถ้าจะมาคุยกันตรงนี้นะครับพูดกันตรงๆก็คือโอกาสยังไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็มันมีหลายครั้งแหละครับที่ทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกเปแอสเช นะครับเขาพยายามจะต่อสัญญากับนักเตะตัวหลักของเขาแต่ว่า ระยะเวลาสัญญามันเหลือน้อยนะครับแล้วก็ทีนี้ผู้สื่อข่าวหรือว่าเอเย่นก็พยายามจะ จับชื่อของทีมนั้นทีมนี้นะครับเพื่อให้มันเป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คือดูจากภาพแห่งความจริงอะนะครับมันก็ไม่แปลกอะไรที่ดอนนารุม่าจะ happy ที่เปแอสเชคือแชมป์ยุโรปนะครับเว้นแต่ว่าเกิดดอนนารุม่า นะครับซึ่งตอนนี้อายุ 26 ปีต้องการความท้าทายใหม่ๆต้องการจะโยกมาเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งอันนี้คือความเป็นจริงคือดอนนารุม่ายังไม่เคยมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเลยเขาเติบโตขึ้นมาในเซเรียกับมิลานย้ายไปเปแอสเชตั้งแต่ปี 2021 ยังไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกถ้าเกิดเขาต้องการความท้าทายนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าณตอนนี้แล้วกันนะครับมันก็คงอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาใหม่ระหว่างดอนนารุม่ากับเปแอสเชที่มันเหลืออยู่ปีเดียวนะครับนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเคสของดอนนารุม่านะแต่ก็จะต้องพูดเหมือนที่พาดหัวข่าวที่โปรยข่าวความไว้นะครับว่าถ้าสมมติว่าดีลนี้เข้ามาถามว่าเอาไหม เอานะ ครับเอาละครับประมาณนี้นะครับก็ใช้คำว่าเป็น ประโยคเด็ดที่พี่จอมชอบพูดนะครับขออนุญาต เขาเรียกว่าไง อ้างถึงนะพี่จอมซึ่งพูดบ่อยๆนะครับ พอมีดีลที่อยากได้เนี่ยก็จะพูดคล้ายพี่จอมก็คือเอานะนะครับตอนนี้ก็ อยากจะเอานะเหมือนกับดีลของดอนนารุม่านะครับแต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับแต่มีข่าวเราก็ต้องมารายงานให้ทุกท่านได้รับทราบกันแบบนี้นะครับเอาล่ะ นะครับช่วงท้ายฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับขออภัยที่หายไป2วันแต่ผมกลับมาแล้วนะครับกลับมารันยาวๆก็จะมีไลฟ์นะครับแล้วก็มีคลิปเช้าค่ำมาฝากทุกท่านเหมือนเดิมอยู่ที่ช่องของเรานี่แหละนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามขอบคุณสำหรับทุกการถามถึงว่าคลิปไปไหนเมื่อไหร่จะกลับมาทำคลิปคือแค่นี้ผมก็มีความสุขมากๆแล้วนะขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งกันนะครับเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจผมขอแค่ปุ่มไลค์ปุ่มเดียวกดครั้งเดียวพอ <laughs> นะครับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันไปตลอดนะครับท่านใดก็ตามที่ อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์ซาเท่านั้นตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับพร้อมกันนี้นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับกับทางผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING นะครับฝากผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับแล้วก็ฝากรถยนต์ซูซูกิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ